สวัสดีค่ะ วันนี้เอรีจะพามาทำปิงซูแบบง่ายๆนะคะ ดูมาจากใน TikTok นะคะ แล้วก็ทำตามทำแล้วอร่อยมากเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้นมโรงเรียนนะคะ สองกล่อง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตัดก่อนนะคะ โอ้ยหกนิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ เด็กก็อยากจะช่วย โอ้โห ช่วยบีบใหญ่เลยนะคะ ทำอะไรก็อยากจะช่วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมนมข้นหวานนะคะ ไปประมาณ เอ่อ เศษ หนึ่งส่วนสามของหลอดนะคะ นี่ ใครชอบหวานมากก็ใส่มาก ใครชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย เพราะเดี๋ยวตอนหลังเราก็เติมอีกได้ค่ะ บีบเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาทัพพีมาคนนะคะ อ่า เด็กก็อยากจะช่วยคนอีกแล้ว อ่า ปล่อยให้เขาคนไปค่ะ คนพอเข้ากันดีแล้วนะคะ เตรียมภาชนะหรือว่าถุงก็ได้ค่ะ มาใส่นะคะ แล้วก็นำไปแช่ช่องฟิตได้เลยค่ะ สำหรับเอลีนะคะ ทดลองครั้งแรกก็ อ่า เทใส่ถุงร้อนนะคะ ทำไปทำมานะคะ เย็นช้าเอลีก็เปลี่ยนเป็น อ่า กะละมังเลยค่ะ กะละมังสแตนเลส อ่า เดี๋ยวอันนี้นะคะ นี่เอลีก็ทำไปก่อน อ่า ครั้งแรกค่ะ ลองทำไป หลังจากเราเปลี่ยนภาชนะนะคะ เป็นกะละมังสแตนเลสอย่างนี้เลย ก็จะเย็นไวหน่อยนะคะ ถ้าใครมีฝาปิดก็จะดีมากเลย อันนี้นะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เอรีก็จะมาแซะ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 หน่อยนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปแช่ แช่น้ำนะคะ โดยใช้ก้นกะละมังเอาไปแช่น้ำก็จะ อ่า ออกง่ายนะคะ แต่สำหรับเอรีนะคะ นี่แซะแซะแซะไปแซะมา แล้วเขาก็หลุดง่ายค่ะ อืม ทำตามอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ สะดวก ก็ได้ออกมาแล้วนะคะ โอ้ย สวยงามมากเลย รสชาติดีด้วยนะคะ นี่ทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ หรือว่า อ่า ถ้าเด็กชอบหวานก็ อ่า หยอดนมข้นหวานไปแบบนี้อีกนะคะ แล้วก็ซื้อขนมขบเคี้ยวนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทำให้เด็กทานนะคะ เด็กก็ชอบไปเท่านั้นเลยค่ะ นี่ โรยผงโกโก้ไปหน่อยนะคะ อ่า ใส่โอริโอนะคะ โรย อ่า เด็กก็รู้อีกว่าต้องทุบๆๆๆ แม่สอนเราอีกนะคะ นี่ นี่คนนี้ โอ้ย ชอบเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะลองทานให้ดูนะคะ นี่ อันนี้เราก็ทำครั้งแรกให้เด็กๆทานนะคะ ก็ อืม อร่อย เด็กๆก็ชอบนะคะ แหม ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนจากนมโรงเรียนที่เด็กๆไม่ชอบทานนะคะ กลายเป็นปิงซูให้เด็กๆทาน ตอนนี้เด็กๆก็ชอบไปเท่านั้นเลย เด็กๆที่บ้าน ก็ชอบทาน นี่เป็นไงบ้าง อร่อยเลย อร่อยเขาแหละ นี่ผู้ใหญ่ก็ชอบทานด้วยค่ะ ตอนนี้ก็เลยทำติดบ้านไว้เป็นประจำเลย นี่ พอทำทีก็ อ่า มารวมตัวกันเลยค่ะ อ้าว ทานทานนะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจาก TikTok นะคะ ที่ทำให้เราทำตามได้นะคะ ก็อันนี้รสชาติดีอร่อยด้วยนะคะ เปลี่ยนแปลงนมโรงเรียนที่เด็กๆไม่ชอบทานนะคะ เป็นปิงซูที่แสนอร่อยนะคะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอตัวกินปิงซูกันก่อน บ๊ายบาย